ขอเปิดเสื้อหน่อยนะคะ ไอหรือมีเสมหะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เหล้าบุหรี่เหรอคะ
ฉันไม่สูบค่ะ แต่ดื่มเป็นบางครั้ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดื่ม
เพศสัมพันธ์เหรอคะ
ต้องเรื่องนั้นด้วยเหรอคะ
เป็นคำถามพื้นฐานค่ะ รบกวนตอบตามตรงด้วย ตอนนี้คุณกำลังคบใครอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่า มีหลายคน
คนเดียวค่ะ ฉันไม่ได้เจอเขาทุกวัน ก็แค่สัปดาห์ละสองสามครั้ง คือเขาแต่งงานแล้วนะคะ
ภรรยาเขาล่ะคะ
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะ
เหรอคะ แน่ใจเหรอ
เขาบอกว่าแค่ใส่หน้ากาก เขาบอกว่าไม่มีความสุข เพราะแต่งงานกันแค่เปลือกนอก